ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับลุงบุญเลขเด่นกันอีกนะครับ จากที่ได้ห่างหายกันไปสี่ สาม สี่งวดนะครับ ก็นี่ครับสถิติที่ลุงบุญได้เคยทำเอาไว้ครับ สูตรที่หนึ่ง ก็นี่ครับ เดินดีมากครับเข้าดีมากครับ นี่ครับ ก็ มาหลุดเอา งวดสองศูนย์สองนี่แหละครับ ก็ถือว่า จบไม่ดีไปครับสำหรับงวดนี้ ลุงบุญก็เลยตัดสินใจหยุด มาสามงวด ก็ มาทบทวนดูเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็ได้คอมเมนต์เข้ามา โทรเข้ามาหาลุงบุญ ลุงบุญก็เลยตัดสินใจ เข้ามาทำ สูตรเลขเด่นลุงบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ ส่วน สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่สองนะครับ ก็เดินดีแต่ก็มีหลุดบ้างอยู่ประมาณ ห้าหกงวดนะครับ นี่อยู่ใน งวดที่ยี่สิบเอ็ดประจำปีสองห้าหกหกนะครับ ก็หลุดไปหกงวด ก็ถือว่า ยังไม่เลวร้ายอะไรนะครับวันนี้ก็ปิดไปนะครับ ก็ส่วนมากที่หลุดครับเพื่อนๆครับ ก็จะเป็น เลขเบิ้ลครับ จะเป็นเลขเบิ้ล ตอนนี้ก็เป็นเลขเบิ้ลนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองก็เป็นเลขเบิ้ล ก็สำหรับ งวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ลุงบุญก็ได้ทำการจับคู่เอาไว้ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับดังนี้นะครับ มาดูกันครับนี่ครับ นี่ครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับลุงบุญก็ได้ทำการจับคู่ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ครับนี่ครับ ก็ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง ของลุงบุญ ลุงบุญก็ ทำการจับคู่มาจาก สูตรที่หนึ่งนี่แหละครับได้เอาสูตรที่หนึ่งมาก็ เก้าศูนย์หนึ่ง ส่วนสูตรที่สองก็ได้ สาม สี่ห้าหก นี่ครับลุงบุญก็ได้มาทำการจับคู่ให้เพื่อนๆ ได้ดูดังนี้นะครับ เมื่อจับคู่แล้วก็ปรากฏว่างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ก็ออกเก้า ห้าหนึ่งครับก็เป็นอันว่า โอเคนะครับเข้าอยู่นะครับก็เป็นไปตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆ เอฟ ซี ซึ่งได้โทรเข้ามาหาลุงบุญครับ งวดนี้ก็เลยตัดสินใจ ทำให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับ มาดูกันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ลุงบุญได้ทำการจับคู่เอาไว้นะครับ ก็ได้ดังนี้นะครับ นี่ครับงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ ก็นี่ก็เป็นแค่แนวทางนะครับเพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังนะครับ ไม่มีใครที่จะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้หรอกครับแต่เราก็ มีแนวทางเป็นของตัวเองครับ นี่ครับ เลขที่ลุงบุญทำการจับคู่ซึ่งเป็นเลขจับคู่วิ่งบนไม่ปักหลักนะครับ นี่ครับ ก็ลุงบุญก็ได้มาสิบสองคู่นะครับ ได้มาสิบสองคู่ ก็ โอเคอยู่นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ได้แบบนี้นะครับสิบสองคู่เช่นเดียวกันนะครับ ก็เข้าอยู่นะครับ ส่วนงวดนี้ก็ได้มาสิบสองคู่เช่นเดียวกันนะครับนี่เพื่อเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆนะครับ ก็เพื่อนๆชอบ ตัวใดก็ไปพิจารณาดูนะครับ ครับส่วนเลขดับลุงบุญ ก็มีอยู่นะครับแต่ ลุงบุญไม่กล้าการันตีเลขดับเท่าไหร่ครับเพราะว่า ลุงบุญได้หยุดทำคลิปไปสองสามครั้งก็เพราะเลขดับนี่แหละครับเมื่อเราหวังว่าเขา น่าจะผิด แต่เขาก็ออกมาครับ ก็อาจจะเป็นการ ทำให้เสียความรู้สึกไปนิดๆก็ หยุดทำคลิปไปแต่เพื่อนๆก็ โทรมา ก็มันเป็น สิ่งที่เราไม่รู้ล่วงหน้าได้ครับก็เลยตัดสินใจมาทำต่อครับ นี่ครับ ก็คิดว่า โอเคอยู่นะครับถ้าเป็นเลขดับของลุงบุญงวดนี้ก็ ลุงบุญให้ดับที่แปด และก็หนึ่งนะครับ ถ้าจะเหลืออยู่ก็แค่หกชุดนี้แหละครับ เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงบุญนะครับ เพื่อเป็นแรงใจที่ลุงบุญจะได้ทำคลิป เลขเด่นลุงบุญต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขออวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี จงมีแต่ความสุข ความเจริญและอย่าลืมนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ นี่เป็นแค่แนวทางนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ